สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยสิอ่อมหอยเนาะ สิแกงอ่อมหอยจุ๊บ โดนโดนบ่แม่นว่าโดนโดนตั้งแต่มาอยู่สวีเดนนี่ก็สิบกว่าปี ยังบ่เคยได้กินหอย หอยขมบ่เพิ่นเอิ้นหอยขมเนาะแกงอ่อมหอยขมนี่ค่ะ หอยขมอบแห้งเขาให้แช่น้ำค่อยต้มน้ำเดือดๆยี่สิบนาทีก่อน แล้วแช่หอยต่อไปบ่จากนั้น อย่างต่ำหกชั่วโมง หรือแช่ไว้ค้างคืนนะคะ ในถุงนี้ก็จะมีอยู่ขีดหนึ่งเนาะ นี่ค่ะหอยนี่นะ หอย เดี๋ยวแม่น้อยจะเปิดให้เบิ่งเนาะ อันนี้แม่น้อยซื้อมานี่รู้สึกว่าสิ แปดสิบเก้าโคนนะคะ ถุงนี้ก็ตกอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทค่ะ นี่หอยซ้ำนี่ละสามร้อยกว่าบาท อ่า เทลงเดี๋ยวเขาจะต้มน้ำ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวเขามาเบิ่ง ขออนุญาตยกกล้องด้วยจ้ะเด้อ นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะหอยหอยจ้าหอย อันนี้เขาเรียกว่าหอยขมเนาะสิแกงอ่อมหอยขมเดี๋ยวเขามาต้มน้ำกันก่อนจ้ะเขาจะได้แช่ไว้คืนนี้มื้ออื่นเช้าเขาจะได้แกงนะคะ ก่อนจะแกงก่อนสิต้มน้ำแม่น้อยจะเลือกเอาเฉพาะตัวหอยออกก่อนค่ะ พอหลังจากนั้นเขาจะได้แกงเลยเนาะเขาสิบ่ได้มีขี้เหงื่อเนาะ เพราะว่าแม่น้อยเบิ่งแล้วมีหอดเปลือกมันค่ะมีหอดตามันนะคะนี่เปลือกหอย เป็นของไทยบ้านบ้านๆอีหลีค่ะ เดี๋ยวเราก็สิเลือกก่อนนะคะ เวลาเราต้มแล้วมันสิได้บ่มีขี้กากเนาะ นี่จ้ะที่แม่น้อยจะเอาทิ่มเนาะแม่น้อยย่านต้มไปแล้วบัดนี้เวลาแกงแล้วมันสิแยะน่ะนะมันสิมีขยะหรือว่าเศษหอยยำไปเขียวเฮาก็สิ พังพอดีเนาะ นี่ล่ะค่ะเงินแปดสิบเก้าโคนบาทสุดท้ายก็สิเหลืออยู่เท่านี้บาทเฮาก็สิไปเอาน้ำมาต้มจ้า นี่พี่น้อง กว่าสิได้แกงหอย แกงหอยขมถ้วยหนึ่ง ลงทุนไปอันนี้ก็สิบหกโคนค่ะซื้อจากร้านฝรั่ง อันนี้นี่ยี่สิบสี่โครน อันนี้ก็ยี่สิบสี่โครนเห็นบ่ผักอีเลิศซ้ำล่ะท่านได้แกงอยู่เขาแต่ซื้อมามื้อนี้ มันซ้ำมันหยังก็สิใส่มันทั้งเบิดแหละค่ะเพราะว่ามันซื้อมาแพงเนาะ ซื้อมาแพงก็ต้องจำเป็น เนี่ยค่ะ แนวสิแกง ใส่ประมาณนี้แหละค่ะ เน้นผักแน่ เพราะว่าผักอีเลิศนี่ก็บ่ค่อยพอเด้ ใบชะพูบ้านเฮาเนาะอันนี้ก็ผักคะก็ว่าแม่นบ้านบางบ้านสิเอิ้นผักเหม็น บางเอิ้นก็เอ่อภาคกลางก็สิเอิ้นชะอมเนาะ นี่ก็สิใส่เข้าไป บ่ใส่ผักอีตูเพราะว่าคันใส่ผักขากับผักอีเลิศแล้วคันใส่ผักอีตูไปกลิ่นมันตัดกันพี่น้อง กลิ่นมันตัดกันนะคะมันบ่มันบ่เข้ากันปานใด แล้วเดี๋ยวแม่น้อยสิไปเอาข้าวมาม่าไว้เฮ็ดเป็นข้าวเบื่อเด้อค่ะเด้อข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวที่แช่น้ำไว้เอามาโขลกนะคะ ให้น้ำมันข้น เข้มข้นและน่ากินนะคะ นี่จ้า มาไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราเตรียมน้ำให้มันร้อนๆเราก็สิ แช่หอยไว้นะคะบัดนี้ ก่อนต้มต้องล้างให้สะอาดหลายๆน้ำก่อนนะจ๊ะดูน้ำมันสิเห็นไหม ถ้าเราไม่ล้างทำความสะอาดเราสิกินบ่ได้ค่ะ ไม่รู้จะดินจะทรายจะหยังสารพัดเนาะค่ะเพราะว่าเขาตากแห้งจะสิถืกอีหยังมาแน่นะคะ เราต้องทำความสะอาดมันให้เรียบร้อยค่ะแม่น้อยล้างจนแบบโอ้โหสุดๆเลยจนว่าหอยฟูขึ้นมาน่ะ จากสภาพที่ดูแล้วไม่เหมือนหอยน่ะจน จนเป็นหอยอะเนาะ อืม ใส่น้ำ แล้วเราก็ใส่ลงไปค่ะ เห็นบ่ขนาดล้างเห็นบ่มันยังยังแต่มีเศษมันอยู่ มันก็เนื้อหอยทั้งหมดอยู่แต่ว่า เราต้องเลือกนะคะ หอยที่เขากระเทาะออกมามันก็มี ทั้งเศษ เปลือกเศษหยังเนาะแล้วเขาตากเนาะเอาล่ะเราก็จะต้มไว้อีกให้มันเดือดเดือดแล้วแม่น้อยก็จะปล่อยไว้แล้วเนาะ ต้มสักระยะหนึ่งมันเป็นฟองพี่น้องแม่น้อยบ่รู้ว่าฟองเกิดจากการต้ม หรือเกิดจากมาจากตัวหอยเพื่อความสบายใจแม่น้อยจะเปลี่ยนน้ำก่อนนะคะ เปลี่ยนไปหนึ่งน้ำแล้วน้ำที่สองเราค่อยปล่อยทิ้งไว้เนาะเพื่อความสบายใจในการกินเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความสบายใจ ล้างน้ำร้อนก่อนรอน้ำเดือดอีกรอบนึง เราจะได้กินแบบบ่คิดนะพี่น้อง มันเริ่มพองแล้วค่ะ มื้ออื่นนี่ก็สิห่วยบานได้เครื่องหม้ออยู่เด้เนาะ เปิดน้ำร้อนใส่ จวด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 กว่าจะได้กินแกงหอยถ้วยหนึ่งพี่น้อง เอาแล้ว เว้าอีหลีนี่แม่น้อยก็บ่ได้กินห้วยยี่สิบปีเกินเกินนะคะสำหรับแกงหอยขมนี่ไปเมืองไทยก็บ่ได้กิน บ่ใช่ว่าสิได้กินง่ายๆเนาะเราก็บ่ได้ไปหม้องที่เขาแกงยามเราไปก็ได้ ถ้าบ่สรรหาบางเทื่อไปก็บ่แม่นถูกยามหอยก็บ่ได้กินเด้ พู้นน่ะ เฮ็ดให้เบิ่งว่าบ่ได้กินง่ายๆเดะ ต้องเอาแบบว่าสบายใจอีหลีเด้พี่น้องจั่งสิได้กิน อืมตั้งไว้นี่รอน้ำเดือดบาดนี้ เดี๋ยวเราจั่งจวดต่อ สูตรเขาเราไม่มั่นใจเขาบอกให้ต้ม ก็ต้มอยู่แต่ค่อยขอใส่น้ำส้มสายชูหน่อยนึงนะ เพื่อความสบายใจหนึ่งหอยสะอาดค่ะเชื่อขาทุกยิ่งทุกอย่าง น้ำก็ร้อนอยู่แล้ว ใส่น้ำส้มสายชูพร้อม จวดจาดบัดนี้ปิดฝา เรียบร้อยบัดนี้ก็สิปิดฝาไว้ เออ เห็นบ่น้ำมันก็สิขาวใสจั่งซี้แน่ ปิดฝาไว้ มื้ออื่นเราก็สิได้ซด สี่ห้าคำเราก็แซ่บคือเก่าทิ้งไว้นี่ละจ้า ไปแล้วบาดนี้ปิดไฟนอน
เห็นบ่ขนาดเหลือ คุ้มค่าคัก ห้วยข้อยก็สิยอมกิน แบ่งใส่ถุงข้อยก็ได้อีกสองคาบพู้นพี่น้อง แต่ว่าข้อยสิขอซดตอนหลังมาอีกจักหน่อยก่อน บ่ทันได้อิ่มคักเด้อ ไปแล้ว โอ้ยบ่ตายแล้วล่ะ ได้กินแล้วแกงหอยขมในด้ามยี่สิบกว่าปีคืนหลังนี่ ได้รักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ